ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog แห้งของปอเปียนะคะ แล้วตอนนี้ปอเปียก็ยังอยู่ที่โรงแรมอาบานี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะปอเปียจะมา พาไปดูบรรยากาศการเก็บตัววันสุดท้ายที่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า vlog แห้งวันนี้เราจะเจอนางงามคนไหนบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอตัวไปกินกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่าสั่งกาแฟไว้ตรงด้านหลังนะคะ เขามีบริการกาแฟฟรีตอนเช้านะคะสำหรับคนที่มาพักที่นี่นะคะ แล้วก็แบบ อร่อยมาก เสิร์ฟมาให้แบบเล็กๆมินิมอลแบบนี้นะคะ คือตรงก้นแก้วอ่ะยังร้อนๆอยู่เลยแต่ว่าเขาใส่น้ำแข็งนะคะ ให้แบบข้างบนแบบมันเย็นๆนะคะ แต่เรามาชิมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าแบบมันอร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยนะคะ เป็นกาแฟโบราณที่แบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ มีทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นอยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอเปียะฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยค่ะ ตรงนั้นเราเจอน้องนิรินนะคะกำลังถ่ายภาพสวยๆ โดยแฟนคลับนะ น้องสาวงาม
เอาน้อง
อะไรอุ้ยน่ารักจังเลย
เอาน้องเอาน้องมงน้อยมาให้พี่บอกเปียค่ะ
น้องชื่ออะไรนะ
มงน้องมงน้อย
น้องมงน้อย
เพิ่งคิด เมื่อกี้เป็นสาวมง
อุ้ยน่ารัก
อันนี้นะคะก็จะรุ่นพี่ของปีที่แล้วได้ไปแล้วคนละตัว อันนี้ให้พี่ปอเปียค่ะ
อุ้ยจริงเหรอรุ่นพี่ปีที่แล้วได้คนละตัว
น่ารักไหม
อ๋อแล้วปีนี้หนูก็เลยแบบว่าเอามาให้เพื่อนๆอีก
ของเพื่อนๆจะได้เป็นพัดไปค่ะ แต่ว่าแบบถ้าเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็ได้เป็นตัวนี้
ทำไมหนูน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ น้องก็น่ารักเนาะ
หนูน่ารักมีน้ำใจมากแล้วเนี่ยน้องมงน้อยหน้าเหมือนหนูเลย
<laughs> แบ๊วแบ๊วเหรอคะ
ใช่ ยังไงเล่าก่อนเห็นคนบอกว่าจัดโพลให้เป็นควีนภาคกันเยอะแยะมากมาย
โอ้ยดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เออควีนภาคเหนือเหรอ
ค่ะ อยากเป็นค่ะได้ไหมคะ
อยากเป็นควีนอยากเป็นควีนภาคเหนือหรือว่าอยากเป็นบอสชอยส์
อยากเป็นคนมงใหญ่เลยได้ไหมคะ
เออ เอาสิ ก็ต้องปัวปัวนะ prelim อย่าพร่องนะ
โอ้ยอยู่ข้างพี่ปอเปีย อยู่ข้างพี่ปอเปียรู้สึกหมองเลยอะพี่ปอเปียผิวดีมาก
อารมณ์ <laughs> ได้เลยค่ะ ได้เลย
ได้ค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องชมพูนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ในอยากเห็นชมพูเดินแบบว่าชุดแบบนี้แบบสามารถเดินยั่วได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ไหนดูสิ ปัวปัวจริตย่องอ๋อ full turn แต่วันนี้แบบฟาร่าไม่แน่นนะคลาย
ใช่เพราะว่าคลายค่ะคลายหมดแล้วผมก็คือแบบว่าเมื่อเช้าก็ไฟไหม้เพราะว่ารีบเก็บของทยอยเอาของลงมาค่ะ
ๆเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องกี่โมงคะ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนบางกลุ่มที่ไปถ่ายงานถ่ายสปอนเซอร์ต่ออย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ยังไม่แน่ใจว่าเวลาที่จริงแล้วมันประมาณตอนไหน
หนูสนิทกับใครบ้างเล่าให้ฟังหน่อยอยู่ในกอง
อะไรนะคะ
สนิทกับใครบ้าง
มีนอรี่ค่ะบิวตี้ หมิวนครปฐม
อืม
ใบเฟิร์นน่านฝ้ายนาเพชรบูรณ์
อืม
เอาจริงๆเหมือนจะสนิทกันหมดทุกคนด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเราแบบเต้นแรงเต้นกายใกล้ๆกันหมดเลยเป็นโซนภาคเหนือที่แบบเต้นแบบพลังล้นเหลือมาก
เออ
ถ้าเกิดเป็นไปได้พี่บอกเปียะไปเห็นตอนที่เขาซ้อมกันก็คือสนุกและม่วนหลายจริงๆ
แต่ว่าเห็นสนุกแบบนี้นะว่าแบบมี moment ร้องไห้ด้วยนะ
ตื้นตันใจตื้นตันใจวันนั้นตื้นตันใจ
ตอนมาชุดว่ายน้ำใช่ไหม
<laughs> ค่ะไม่คิดว่าแบบว่าผลตอบรับมันจะดีไงคะ
มีแอบร้องไห้อีกไหมตอนเก็บตัว
ไม่ค่ะไม่มีแล้วมีตอนนั้นแหละที่แบบเอาพอแบบเดินเสร็จปุ๊บเข้าไปข้างหลังแล้วแบบว่าเข้าไปดูในด้อมของตัวเองอะค่ะบรรดาแม่ๆแล้วก็ ทีมเราอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเออชมพู่ทำดีนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคแบบความเต็มที่ของเรามันได้ผล
อืมแต่เรามาเก็บตัวไม่มีนะอ๋อไม่มีร้องไห้เนาะ
ค่ะก็เลย ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเครียดเนาะ
ไม่มีค่ะม่วนม่วนหลายสนุก
ใครใครเป็น roommate หนู
บิวตี้ค่ะเป็น roommate ทั้งตอนกรุงเทพแล้วก็ที่นี่เลย
อ๋อ เออเออเออกดดันมาเขาเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ค่ะ ไม่กดดันค่ะดีใจด้วยซ้ำที่แบบว่าได้อยู่กับเจ้าภาพค่ะเพราะว่าบิวตี้เป็นคนเป๊ะมากแล้วก็
เออ
เราอยากอยู่กับคนที่ active อยู่กับคนที่เขาอยู่กับคนพร้อมอ่ะมันก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอะค่ะ
ใครตื่นไวกว่ากัน
บางวันหนูก็ตื่นไวกว่าบางวันบิวตี้ก็ตื่นผัดกันค่ะผัดกัน
ใครตื่นยากกว่า
หนูตื่นยากหนูตื่นยากกว่าแต่บิวตี้ตื่นง่ายได้ยินเสียงนิดนึงคือแบบตื่นแล้วนะกลางคืนถ้าหนูเข้าห้องช้าก็คือหนูต้องย่องแล้วอะหนูเกรงใจเขากลัวเขาตื่นไง
<laughs> โอ้ เอ็นดูอ่ะเต็มที่ลูกเต็มที
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่บเปียะยังไงก็ฝากพี่บเปียะแล้วก็แฟนคลับของพี่บเปียะแฟนเพจด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ชมพูต่อไปนะคะ
่ ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอยู่กับสองสาวชอช้างนะคะเชียงรายกับชัยภูมิ
สั้นๆคือเชียงภู
เชียงภูมิ
มิใช
เชียงภูมิรวมเป็นจังหวัดเดียวเหรอ
่
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าพวกหนูเป็น
เออ
roommate กัน
อืมแล้วทำไมแบบว่าเป็นสมาคมนกพิราบกันแบบว่า นกกระจอกเทศเหรอ
ก็เพราะอุ๊ย
วันนี้เป็นนกอะไรดี
เหมือนกันอีกแล
โอ้
ว
้
นัดกันเหรอ
ตั้งหูก็เหมือนกัน
ไม่ได้นัดอุ้ย
แม
แม่เชื่อไหม่ว่าอยู่ roommate ด้วยกันใช่ไหมต้องถามกันก่อนนะวันนี้น้องจะทาปากสีอะไรสีแดงอ้าวหนูก็หยิบลิปสีแดงอยู่หนูต้องวางลงแล้วหนูก็ต้องเปลี่ยนสี
ใจตรงกัน
ใช่ถามน้องว่าน้องวันนี้น้องจะใส่ชุดสีอะไรสีดำอ้าวสีดำอีกแล้ว
เออ สีดำเหมือนกัน <laughs> ตั้งหูล่ะแล้วก็คือหันหน้าไปหากันแล้วแบบตั้ง
เออ
ใช่
หูก็ใส่เหมือนกันงงอะไรยังไงก่อนสาว
ต้องบอกว่าสองคนเนี้ยเป็นสองคนที่หน้าตาสวยมากเลยนะ
โอ้ย
โอ้ขอบคุณ
คน
ขอบคุณ
ค่ะ
หนึ่งก็คือแบบโดนใจพรนะ
ใช
อีกคนห่นึ่งก็คือแบบว่าคนแชร์รูปกันเยอะแยะมากมาย นี่เคยบอกว่า คนที่หน้าสวยอ่ะคือหนึ่งในนั้นคือมีชัยภูมิด้วยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ฉันชอบตอนที่นางทำพรมากเลยอ่ะนางแบบนางรู้ว่านางไม่ใช่ตัวเต็งนะแต่นางไปหาประวัติว่าแบบเขาเปิดมากี่ปีขายกี่ประเทศ
ใช่ เราก็ต้องทำ
เออ
สุด
ข้อมูลนิดนึง
ใช่ทำการบ้าน
เพราะว่าหน้าเราไม่ได้สวยแบบพี่ๆตัวเต็งแม่หน้าหนูอ่ะถ้าจะให้พูดตรงๆหน้าหนูไม่ได้สวยพี่ๆตัวเต็งหนูแบบสวยแบบปูปลาร้า
ฮะ มาลายบอกเขาสิว่าเขาสวยหรือไม่สวย
นะคะ สวยดูเขายิ้มสิเราเห็นเขายิ้มแล้วเราอยากจะยิ้มตามใช่ไหมแม่
เอาอะไรมาไม่สวยคุณผู้ชิม
จร ง
เขาสวยมากเลยนะ
อะไรมันสวย
เห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยกดไลค์หน่อย
เอ
เออ
อกดไลค์มาค่ะ
เขินนะแม่อย่า
อีกคนหนึ่ง
แม่หนูละสวยไหม
อีกคนหนึ่งก็เชียงราย เชียงรายก็คือแบบว่าอายุ18แต่ก็คือแบบว่าไม่เคยจมแบบพวกพี่ๆเลย
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
energy น้องเยอะมากค่ะแม่
ใช่ แล้วตอนรอบ Smart City ก็คือแบบไปฟาดกับพวกพี่ๆ
ดีๆค่ะ
ใช
พ่น ink สุด่ฤทธิ์แล้วก็ได้
เอ
ที่สุด
กระเป๋ามา
อ
กระเป๋ามาค่ะอยู่กรุงเทพค่ะตอนนี้
เออ
<laughs> ก็คือเก็บไว้อย่างดีเลยนะแล้วแบบเป็นกระเป๋าที่แบบรู้สึกว่า เวลาถือแล้วนะเรามีแบบ energy อะไรบางอย่าง
อืม
อือหือ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วเครียดไหม
ใช่ ไม่รู้สึกตอนนี้ปล่อยวางทุกอย่างแล้วค่ะ
ปล่อยวางเนาะทำให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขทุกวันเนาะอย่าไปกดดันตัว
ใช่ ค่ะ
ใช่
เอง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะให้เดี๋ยวน้องๆไปเตรียมตัวแล้วนะเดี๋ยวน้องๆวันนี้จะต้องกลับกรุงเทพแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
พี่ปอเปียะกลับด้วยกันไหมคะหรือว่าจะอยู่นี่ยาวเลย
พี่อ่ะไฟพี่แบบรอบ2
อ่า
ทุ่ม
โอ้
ตามไปที่
ใช่
ตามไปที่หลัง
หลัง
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ใช่
เจอกันนะ
เจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ค่ะ พุทธเนาะเขาก็ยังอินกับความเป็นอีสานอยู่เนาะสุราษฎร์ธานีเนาะส่วนกาฬสินธุ์นี่คือแบบว่าสาวกรุงแล้ว
นี่มาแบบ แหวกเลยสาวกรุงแล้วพร้อมไปแบงคอกแล้ว
เตรียมจะเข้ากรุงเทพนะ
ดูนี่
มาดาลูก
เยอะไม่ไหวค่ะ
หนูฆ่าหันศพใคร ทำไมมีถุงดำด้วย
วันนี้อาจจะหายไปหนึ่งจังหวัด
แต่ว่ามีเลือดหยดลงมาตาม
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เออ สวัสดีค่ะน้องๆกลุ่มนี้ก็คือแบบว่าเตรียมตัวจะกลับกรุงเทพแล้วคุณผู้ชม
พร้อมมาก
เออ
เจอกันที่กรุงเทพนะคะทุกคน
พร้อมมากพรุ่งนี้
ได้ยังไงเราจะกลับไปเกิดที่กรุงเทพไหมสุรักษ์
ใช่หนูว่าเกิดที่ขอนแก่นนะจริงๆแล้วอะ
เกิดที่ขอนแก่นเหรอ
เกิดที่ขอนแก่นแล้วจะกลับไปฟื้นที่กรุงเทพ
โอเคเดี๋ยวไปฟื้นกันนะขอบคุณนะคะทุกค
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะ
นเจอกันนะคะ นั่น ความสวยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ดาราอะไรดาราหนังประเภทไหน
ผิวดาราไหมคะ หนังได้ทุกแนวเลยค่ะ
ความสวยโอ้โห ฉันบอกให้นางแซบนิดนึงนะนางก็แซบโอ้โห
แซ่บไหมคะโอ้ย
อะไรมันจะล้นเหลือขนาดนี้
ก็แซ่บตามที่แม่บอกค่ะ
อวัยวะใดที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด
ก่อนนิดนึง อีกแล้ว ติดหูเลยอะตอนนี้เขามีแฮชแท็กใบเฟิร์นไข่ฝ่อแล้วนะ
<laughs> อยากก็คือไม่ต้องประหารแต่ว่าทำให้เหมือนตายทั้งเป็น
ใช่แม่มันดีกว่าประหารอีกนะเพราะมันอยู่แล้วมันก็ทรมานไงแม่
ประหารมันก็แบบอ่ะ
ก็ตายไปเฉยๆแล้วเหยื่อก็จะตายเพิ่มมากขึ้นด้วย
เออ แต่ฉีดให้ฝ่อคือตายทั้งเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงเขาบอกว่าเธอกราฟพุ่งมาก
บึ้มมาก ก็พยายามทำให้มันพุ่งขึ้นทุกๆวันแม่หลังจากนี้เพราะว่ามันใกล้แล้วมันเกินครึ่งทางแล้วแล้วก็
อืม บางคนก็จัดโพลแบบว่าให้ใบเฟิร์นเป็นเต็งภาคอย่างนี้
โอ้ยก็ขอบคุณมากค่ะก็เขาก็คงเห็นว่าเรามีศักยภาพแล้วก็เราก็แสดงให้เขาเห็นแล้วแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะมันก็ยังคงมีข้อผิดพลาดอยู่เล็กๆน้อยๆ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
คุณแอมมาคุณแอมแบบว่ามีโทรมาให้กำลังใจเราไหม
แม่ก็โทรมาตลอดแม่ก็แบบว่าอยากให้ลูกสาวทั้งสามเข้าไปด้วยกันทั้งหมดอะไรอย่างนี้แม่ก็ตอนแรกเขาก็เป็นห่วงเราที่สุด
อ่า
เพราะว่าสองคนเขาก็แบบว่าทั้งมาทั้งพี่อิงเขาก็คืออยู่ในกระแสตลอดอะไรเงี้ยมีแค่เราที่เงียบหายไปช่วงแรกเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงและกังวลอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามคุยกับแม่บอกว่าโอเคแม่หนูก็พยายามพุชตัวเองขึ้นมาแม่ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวสักวันเขาก็ต้องเห็นว่าเราทำได้อะไรเงี้ย
อ่า โอ้ สื่อไม่เห็นแฟนนางงามไม่เห็นแต่ว่า กรรมการเห็นคนในกองเห็น่
ใช ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
อืม เอออ่ะอยากเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆไหมอยากขอกำลังใจจากแฟนๆไหมเผื่อเราจะได้แบบ มีแฟนคลับมาเขียนถึงเราเยอะขึ้น
ได้ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้ว อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support คอยเชียร์ใบเฟิร์นด้วยใบเฟิร์นเชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพและถ้าทุกคนเชียร์แล้วก็รักในตัวใบเฟิร์นเฟิร์นจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่ฝากเชียร์น้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะคะ
ได้เลยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวปอเปียะขอตัวไปแต่งหน้าแล้วก็ทำผมแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดสวยๆนะคะลงมาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกที่โรงแรมอาวานี่ขอนแก่นนะคะเพราะว่าบรรยากาศก็คือแบบสวยงามมากเลย เนี่ยดูสิ นี่อ่างทองลิโก หนักไหม
เมื่อวานยุบหัวกันไปทีนึงแล้วค่ะ
ทำไมยุบหัวเขา
แกล้งกันเฉยๆ
อ๋อเหรอ
เมื่อวานยุบหัว
ไปแกล้งเขาเหรอ
อิจฉา
อิจฉาเพราะว่า
เจ๊ได้มงก็เลยยุบหัวไปทีนึง แก
<laughs> แล้วอะไรเราไปแอบไปตัดผมย้อมผมตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อคืนค่ะนั่งย้อมเลยค่ะเพราะว่าแบบจะกลับแบบว่าให้คนจำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ต้องให้ก็ต้องยอมเขา
ก็แล้ว
เออต้อง
น้องสาวพี่น้ำไหมคะของพี่น้ำจะเป็นสีม่วงของหนูจะเป็นสีทองพี่ดอกทองโอ้ใช่
แล้วคือหน้าแบบหน้าหวานมาก
มาหนู
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกลับกรุงเทพนะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้นอรี่ด้วยมาเซลฟี่กันเร็วเนาะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอซื้อชุดต่อเราบอกว่า200กว่าบาทชุดนี้
ไม่ขอซื้อต่อขอเลยขอเลย
ได้ ได้แต่ว่าไซส์พี่อ่ะไซส์ใหญ่กว่าพี่ตัวใหญ่กว่าหนูอ่ะ
หนูใส่ได้แม่ เดี๋ยวหนูยอมหนูยอมหนูยอมสวยเนาะหนูชอบอะไรแบบนี้ชอบผ้าอะไร
จริงเหรอ มันลื่นๆเย็นๆใช่ไหม
สบายพี่โชว์
เออ
โชว์ข้างหลังโชว์ข้างหลังจ้ะ
ใช่ข้างหลังก็โชว์ อืม นี่ชุดหนูก็ใช่ย่อย แหมมันเป็นผ้าบาเตะใช่ไหม พี่จำได้นะชุดนี้วันแรกที่ภูเก็ตใช่ไหมมีแค่ภูเก็ต
ไม่ใช่ค่ะชุดภูเก็ตจะเป็นแขนยาว
อ๋อใช่มันมีแขน
ใช่แต่ชุดนี้จะเป็นแบบ
<laughs> เห็นหน้าอก
ทุบซะแรงเลย ทุบซะแรงแบบปึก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 กลัวซี่โครงหัก
มือหนักไปหน่อยมือหนักไปหน่อย
แต่ไม่สบายหายแล้วนะลูก
หายแล้วขอบคุณ
เมื่อวานอ้วกก็คือแบบทุกคนก็เป็นห่วง
ไม่เมื่อวานแบบแปรงฟันอยู่แล้วอยู่อ้วกออกมาแบบตกกระจายหมดเลยนึกว่าแบบจะไม่ไหวแต่ท้ายก็ไหว
อ้วกออกมาเป็นตะปู
ก็อุ๊ยไม่รู้ใครทำของใส่หนูแล้วเนี่ย
กับหนังวัว
หนัง ว่าน่าจะมีคนทำของใส่หนูนะคะ
เราเล่นไม่มีหรอก
ไปไหนคะ
ยังไงอ่ะเปลี่ยนกี่ชุดแล้วอ่ะ
จ้าแม่5ชุดแล้วค่ะเช้านี้ก่อนกลับกรุงเทพเราต้องแบบว่า
เออ ก็คือเอามาใส่ให้หมดเลย
ไม้นี่ยังไม่หมดนะแม่ยังมีอีกเดี๋ยวไปถึงสนามบินเราเปลี่ยนอีก
เออ ฉันเพิ่งเมาส์กับรูเมทเธอ
ยังไงคะ
ชมพูเขาบอกว่าเธอเป็นคนที่เป๊ะมาก
มาว่าอะไรกัน เป๊ะจริง
แล้วเขาบอกว่าขี้เกรงใจเธอเพราะเธอแบบว่า เป็นคนนอนเร็วกว่าเขาเขาต้องย่องแล้วก็เป็นคนตื่นเร็วด้วย
นอนเร็วกว่า ตื่นเร็วตื่นเร็วแต่พี่ชมพูก็วาร์ปเร็วนะแม่เข้ามาไม่เคยเจอนางเลย
เอาชมพูอยู่มากกว่าหนูอีกเหรอ
ใช่ค่ะเป็นอาเจ้ของหนูเอง
เออ
แต่ว่าเราเป็น feel แบบว่ามองตาแล้วรู้ใจกันพอมองตาปุ๊บปิดไฟ
ฉันชอบโชว์เธอมาก
<laughs> ชอบไหมคะ
ชอบ
ก็คือว่า ใส่ชุดนี้เนี่ยเข้ากับร้านสปอนเซอร์เพราะว่าเขาจะเรียก5คนที่ได้รางวัลขวัญใจขอนแก่น
เออ
ไปทานร้านแยกกันกับเพื่อน
อืม ร้านตำกระเทยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนก็จะไปอีกร้านหนึ่งเราก็เลยใส่ไปสู้เลยค่ะ
เอาสิก็ภาคอีสานกันไปเลยเหนื่อยไหมก็เป็นแบบว่าตัวเต็งด้วยแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วย
ไม่เหนื่อยค่ะแม่สู้มากจริงๆปีนี้คือแบบว่าใส่สุดอะ
เรารู้สึกยังไงกับการที่คนบอกว่า เราอ่ะ ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ
โอ้ย
เออ
แม่คือเอาจริงๆนะการเป็นเจ้าภาพก็คือเป็น เรื่องที่ดีก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการแข่งขันนะคะแม่ทุกคนแข่งกันหมดไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพก็คือเรามีหน้าที่แยกต่างหากต่างกันไปแต่ถามว่าเขามองเราเป็นตัวเต็งอะดีใจไหมดีใจมาก
เออ แต่พี่มองหนูเป็นตัวเต็งเขาศักยภาพหนูด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณนะคะก็ดีใจจริงๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าทุกวันหนูก็เต็มที่ทุกวันทุกกิจกรรมถูกไหมแม่
เออถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ให้มงหนูหนูโกรธนะเนี่ย
ฉันต้องถ่ายเธอแบบเหมือนเป็นมุมเสยเพราะเธอตัวสูงมาก เนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องบิวตี้ไปเตรียมตัวนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะมาข้างล่างเตรียมจะ check out เจอคนใส่สีสดมาก
สดไหมคะ สดทั้งสีชุดทั้งปากเลย
เออ แล้วก่อนจะกดอัดนะนางหัวเราะไม่หยุดเลยอ่ะ เขียนปากเองเหรอแต่งหน้าเองเหรอ
ไม่แต่สวยสวยไหมคะเขียนเองหมดเลยเองหมดเลยค่ะ แต่หนูติดขนตาตอนนี้หัวตาหนูทิ่มอยู่ หนูว่าจะทำให้มันขึ้นนิดนึง
เออหรือไม่อาจจะต้องแบบว่าดึงออกแล้วก็ขยับมันไปข้างหลัง
ใช่ค่ะใช่ นี่ค่ะหนูดึงแล้วนะคะเนี่ยตอนหนูติดตอนแรกก็เจ็บ
หน้าผมขย่มเองสุด
ใช่ค่ะแต่หนูไม่ได้ติด hairpiece เพราะว่าไฟไหม้
ไหนดูหน่อย
แอบไหม้อยู่แต่หนูเป็นคนมีผมไง
ก็ไม่ได้ผม ก็ไม่ได้บางมากขนาดนั้น
ใช่ไหมคะโอเคหนูไปขึ้นรถก่อนนะคะแม่เจอกันที่กรุงเทพนะคะ
มั่ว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 
อืม
เอ๊ ลงมาข้างล่างนะคะ ก็เจอน้องสาวแบบว่าเอารางวัลมาอวด
มิสฟอร่าอุ้ยตายลืม
เขาคัดเลือกจากอะไรคะลูก
ภาพถ่ายค่ะ ซึ่งนี่ภาพ
ไหนไหนหนูถ่ายภาพยังไง
ก็แบบเป็นแบบนี้
บอกเทคนิคหน่อยสิ
แล้วก็แบบพยายามหาโจทย์ว่าแบบสินค้าเขาเป็นเกี่ยวกับอะไร ก็เลยให้เห็นแบบทั้งตัวเห็นแบบสุขภาพของผู้หญิง
ได้เลยค่ะ ได้เลย ก็ขอให้แบบว่าโชคดีนะคะล
ขอบูคุณค่ะ
ก ใช่ ไม่ไส้ไก่ไส้ไก่ตรง แดงของชุดน่ะแล้วใส่ทองมา นึกว่าวันนี้ขอบคุณสปอนหัวเซ้งเฮง
ใช่เราถ่าย G Rich ด้วยค่ะ เป็นสาว
เออ
G Rich ก็เลยใส่สีแดง เดี๋ยวไปบินเวทเจ็ตด้วยค่ะ
ได้ไปกินข้าวลูกกินข้าวให้อร่อย
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ไหนไหนเดินหมุนสักรอบหนึ่ง เออ เออ เอาสิ ครับ ตอนนี้นะคะบอกเปียก็มาอยู่ที่ร้านแซบนัวครัวอีสานนะคะ เป็นร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวให้ดูโลโก้ นี่อันนี้นะคะโลโก้ ใครมาขอนแก่นก็แวะมากินได้นะคะ แล้วก็ปอเปียะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชุดนะคะ ใส่ผ้าอีสานมา นี่ขอบคุณน้องกอบด้วยนะคะ จากห้องเสื้อกัมปนาทค่ะ ข้างหลังก็คือนางงามมาเริ่มมากินแล้ว นี่ต้มแซ่บกระดูกมาแล้ว ตำหมูยอใส่ผักกาดดองด้วยข้าวหมูย่าง นี่มาที่นี่ก็ต้องกินไก่ย่างเขาสวนกวาง นี่ไข่มดแดงค่ะคุณผู้ชม ต้องลองชิมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อร่อยนะ นี่ แก้วรสมาก แก้วทรงสูง เออ
เวลากินก็กินแบบนี้
จับสองมือด้วยนะ นี่มาแล้ว ชาไทยหรือว่าชานม หรือว่าชาเย็น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เราเรียกว่าชาส้มคุณผู้ชมเรียกว่าชาอะไร
แต่วันนี้เขาตื่นเช้ามากนะฉันงง
อร่อยมาก ดีมาก กินอะไร ไหนดูหน่อยสิ
อยากจะบอกว่าข้าแมวไม่ไหวแล้วตอนนี้
ข้าวแมวอยู่ไหม
ข้าแมวอยู่
เออมีส้งมีสร้อย อันนี้อะไรไอติมกะทิ
ทับทิมกรอบ
ใส่ไอติมด้วย
ใช่ advance ขอพี่เขา
กินยังไงให้ไม่อ้วน
ออกกำลังกายค่ะ
เออ
กินดีท็อกสิคะ
กินดีท็อกด้วยขายของไม่หยุดเลย
ไม่กินอันนั้นกาแฟลดน้ำหนักของพี่นวัดตอนเช้า
เออ ดูสาวๆโต๊ะนี้เขากินข้าวกันนะคะ
อันนี้คือเซตที่สองเซตแรกหมดไปแล้ว
เซตที่สองหรอ ซิกแพคยังอยู่ดีไหม
ยังอยู่ค่ะ
จีจียังไงยังเตะขาสูงได้อยู่ไหม
ได้ค่ะแม่ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าไปถึงกรุงเทพแล้วแบบเตะขาปุ๊บกิ้งลงไปนี่ไม่รู้นะ
เออ
เพราะว่าแบบน้ำหนักขึ้นใช่ไหม
อันนั้นก็พะเยานะคะหน้าสวยมากแล้วก็นคร8 ปีแล้วเมื่อไหร่จะออกไป นครนายก วิกไม่รู้ว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า
หนูเหรอ
ยังเก็บวิกไว้อยู่เปล่าอันนั้นอ่ะ
มีทุกอันค่ะ ยังมีอยู่ทุกวันค่ะ เดี๋ยวรอชม prelim ได้เลยกับ final
พลังงานมาจากไหนอ่ะ
พลังงานมาจากอาหารนี้เคยค่ะร้านอร่อยมากด้วยตำ
ยืนยันหน่อยสิว่าที่นี่เขาเลี้ยงดีจริงอาหารสามมื้อ
อาหารสามมื้อ คือมาขอนแก่นก็คือคอเสร็จใส่ไม่ได้แล้ว
เออ <laughs> ก็ต้องให้เขา
ดีไม่ดีใช่ร้านนี้อร่อยมากเลยแซ่บนัวครัวอีสานอยู่แถวแถวมอขอนแก่นใครแบบ
ค่ะ
อยากแวะมาชิมแวะมากินแวะมาได้ต้มแซ่บหมดแล้วเที่ยงชอบมากเนี่ยต้มแซ่บอร่อย
ได
แม่มาตอนเขากินอิ่มหมดแล้วแม่กิน
้ รีวิวไม่หยุดเลยนะ
เออ ล่าสุด
ชุดทำไมจัดเต็มขนาดนั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทานกันไหมคะ
เขาสวยมากเลยฮอ โพคาออนทัสแปลงร่างเป็นผู้หญิงทันสมัย เออ ใส่ hairpiece ไหมลูกหรือ
ไม่ได้ใส่ค่ะผมจริง
ผมจริงเหรอ เออสีปากเนาะ
วันนี้เปลี่ยนสีปากนิดนึงเพราะว่าปกติจะสีนูดน้ำตาลตลอดวันนี้ขอสีแดงค่ะจะกลับขึ้นไปกรุงเทพแล้วรอชมอีกชุดหนึ่งได้เลย
ให้ดูความสวยของตัวเอง สวยมาก สวยมากสวยได้ขนาดเนี้ย มีแฟนไหมถามจริง
มีค่ะ
หุยคนไทยเปล่า
คนไทยเป็นผู้หญิง
หุยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงค่ะ
โอ้ เอ็นดูเนาะเชิดชูความรักทุกรูปแบบเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือหนูอะสามารถคุยได้กับทุกเพศเลยแต่ว่าตั้งแต่คบมาตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันนะหนูไม่เคยคบผู้ชายเลยอันนี้พูดจริงๆแต่เคยคุยบ้างแต่ว่าการคบการเป็นแฟนอะคือคบแต่ผู้หญิงมาเลยโดยตลอดไม่ผู้หญิงก็ทอม
ครับ แล้วแฟนให้กำลังใจยังไงบ้างเวลาเรามาประกวด
แฟนก็ให้กำลังใจตลอดนะคะก็คือจะส่งข้อความทิ้งไว้ตลอดเราจะตั้งแต่ประกวดเนี่ยเราจะไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาคุยกันแต่เขาจะส่งกำลังใจพิมพ์มาให้ตลอดว่าเออวันนี้ทำให้เต็มที่นะสู้ๆนะก็คือส่งมาให้ทุกวันเลย
อืม ตั้งแต่เก็บตัวเรามีเฟลบ้างไหมแบบวันนี้เราทำได้ไม่ดีเลย
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเรา ด้วยเราที่คาดหวังว่าจะทำให้ดีให้เต็มที่แต่ว่ามันมีการผิดพลาดเล็กน้อยแล้วก็แบบว่าเจ็บข้อเท้าด้วยอะไรมันก็จะมีแบบนิดหน่อยค่ะแต่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่
เช่นวันไหนที่เราเฟล
ที่เฟลที่สุดน่าจะเป็นวันรอบชุดว่ายน้ำค่ะ
ทำไมอ่ะวันนั้นก็ดีนะ
เพราะว่าที่คิดไว้แล้วตอนแรกอ่ะคือณ moment นั้นน่ะเราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วแต่พอเรามาดูแบบย้อนหลังมันมีการผิดพลาดนิดหน่อยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่น่าพลาดเลยแค่นิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่เพราะว่ามันจะมีแบบ prelim final อีก
ยังมีอีกหลายวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่มาขอนแก่นนะคะถ้าไม่เจอ เสาไฟที่มีรูปสินไซนะคะก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถไปที่สนามบินเนาะเพื่อที่จะกลับไปที่กรุงเทพนะคะเป็นเกียรติมากๆที่ได้นั่งรถของคุณโก้นะคะ
สวัสดีครับ
ทีมเจ้าภาพเนาะขอนแก่นโฮสซิตี้นะคะแล้วก็เป็น
ป่า ครับ
PD ที่ถือหลายจังหวัดมากๆเนาะทั้งขอนแก่น ทั้ง มุกดาหาร
ยโสธร
ยโสธร3จังหวัดเลยอ่ะ เหนื่อยไหมครับเป็นทั้ง PD เป็นทั้งแบบเจ้าภาพด้วย
จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็น่าจะโกหกครับ
<laughs> ก็คือเหนื่อยอยู่เนาะ
ก็เหนื่อยอยู่ครับแต่ว่าก็ดีใจถ้าเกิดว่าทำอะไรออกมาแล้วทุกคนชอบทุกคนโอเคเราก็
ค่ะ
หายเหนื่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
รอบไหนที่แบบจัดงานยากที่สุดคะระหว่างรอบกาล่าชุดว่ายน้ำกับรอบขวัญใจ
โอ้โหต้องขวัญใจอยู่แล้วครับและขวัญใจรายละเอียดมันเยอะครับ
ค่ะ
คือถึงจะเป็นเวทีเดียวกันกับรอบชุดว่ายน้ำแต่ว่า รายละเอียดในงานมันเยอะมากกว่า
ค่ะ
มันก็ ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะครับมันมีช่วงที่ซีเรียสเยอะ
ค่ะ
ที่พลาดไม่ได้เยอะเราก็เลยแบบเอออันเนี้ยเหนื่อยที่สุดละ
และเป็นการถ่ายทอดสดด้วยนะคุณผู้ชมไม่ได้แบบมาอัดเทปที่หลังนะ
ใช่ สดทุกอย่าง
ค่ะ แต่ว่าแบบคนให้การตอบรับเนืองแน่นเนาะแฟนๆนางงามก็เดินทางมาจากทุกสารทิศเลย
อันนี้ดีใจมากครับต้องบอกดีใจมากที่แบบ เรายังตกใจเลยว่าคนเข้าไปในฮอลล์เราแบบมันเยอะอะครับขอไม่บอกจำนวนแล้วกันครับเดี๋ยวโดนตรวจ
ค่ะ ว้า ไม่แต่ว่าก็ตรวจสอบได้เพราะว่าทุกครั้งอะคือเขาแบบเขามีการแบบเข้มงวดเนาะแล้วก็ตรวจ
ใช่
ATK นางงามทุก2 วันเลย
ใช่ครับ
นะคะแม้กระทั่งนางงามคนไหนอะที่แบบ เหมือนไม่สบายนิดๆน่ะก็คือเขาก็จะให้แยกไว้เลยนะคะแบบดูแลอย่างดีนะคะ
ใช่ใช่ครับ กันไม่ให้พลาดครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสู้กันต่อที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ปอเปียก็อยากจะขอบคุณคุณโก้เนาะคุณบิ๊กแล้วก็น้องเดียว นะคะแล้วก็ทีมขอนแก่นโฮสซิตี้ทุกคนนะคะที่ต้อนรับพวกเราเหล่านางงามแล้วก็ทีมงานแล้วก็รวมไปถึงปอเปียะอย่างดีมากๆเลยนะคะขอเป็นตัวแทนสื่อมวลชนเลยละกันในการกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณสื่อทุกคนด้วยครับมาขอนแก่น
ค่ะ
ถ้าอะไรดูแลไม่ดีต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
ครับ
มีก็แค่แบบว่าดีเกินไปค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็จะเป็นรถ เทศบาลขอนแก่นเนาะ ที่คุณบิ๊กไปดิวมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถแบบข้างในแบบกว้างขวางนะนางงามก็นั่งกันแบบสนุกสนานเมามอย บอกว่าเป็นนางงามจะมงใหญ่ก็คือเด็กเห็นเด็กต้องไม่ร้องไห้ เด็กเห็นเด็กต้องวิ่งเข้าหา เด็กเห็นเด็กต้องไม่ร้องไห้
ครับ
ทริปเนี้ยขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นทีมขอนแก่นโฮสซิตี้แล้วก็คุณบิ๊กแล้วก็คุณโก้นะคะเหนื่อยไหมจัดงาน
เหนื่อยครับ
แต่ว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะมีแต่คนชื่นชม
ใช่ครับถ้าทุกคนชอบก็ดีใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ปอเปียด้วยนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานดูดีแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกก็ต้องมีสื่อดีๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ยินดี ยินดีมากๆเลยอยากจะเป็นตัวแทนของสื่อมวลชนนะคะขอบคุณ
ได้ครับ
คุณบิ๊กคุณโก้แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงานแล้วก็จัดงานได้แบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ นี
ก็ข่อบคุณฝากช่องทางของพี่ปอเปียเนาะขอบคุณสื่อทุกสื่อด้วยนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ support นะครับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็โฮสซิตี้ของปีนี้ด้วย
ได้เลยค่ะไว้มีโอกาสจะกลับมาใหม่แน่นอนแล้วก็
ขอบคุณครับ ยินดีครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ มิสแกรนด์ขอนแก่น
ขอนแก่น
มีเวทีไหนอีกนะคะที่ทำที่เป็น PD
มิสแกรนด์มุกดาหารครับแล้วก็มิสแกรนด์ยโสธร
มุกดาหาร ได้เลยค่ะ3 จังหวัดนะคะต้องสู้ๆนะคะ
ได้ครับขอบคุณนะครั
ค่ะ
บ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ปอเปียะมีด้อมเป็นของตัวเองแล้วนะคะใครอยากเข้าด้อมปอเปียะก็กด add QR code ตรงนี้นะคะในแอปพลิเคชัน LINE แค่นี้ก็เข้ามาอยู่ในด้อมปอเปียะแล้วนะคะแล้วปอเปียะเนี่ยก็จะอัปโหลดให้ดูคลิปก่อนใครเป็นคนแรกเลยนะคะคุณผู้ชมใครยังไม่เข้าก็ฝากเข้ามาด้วยนะคะ